สำหรับผู้ที่ต้องการมีรายได้เพิ่มขึ้นแบบง่ายๆ ด้วยการโปรโมทผ่าน mobile application เพื่อเคลื่อนสินค้าสู่ผู้บริโภคกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ เพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจกับผู้คนมากมาย ที่ต้องการทำธุรกิจแบบยุคสมัยใหม่ เป็นตัวแทนจำหน่าย ขยายฐานผู้บริโภค ที่ต้องการมีสุขภาพดี ช่วยให้พวกเขาแลดูอ่อนเยาว์และรู้สึกอ่อนวัย เราจะเริ่มต้นอย่างไร เรามีคำตอบค่ะ เริ่มจากช่องทางแรกนะคะ คือการขายสินค้า และช่องทางสุดท้ายนะคะ คือการขยายฐานนักธุรกิจรายต่อไปค่ะ คุณสามารถเข้าร่วมกับแผนผลตอบแทนทางการเงินบริษัทเจอเนสในระดับใดก็ได้ที่คุณต้องการค่ะ เปิดบิลสมัครเป็นนักธุรกิจตัวแทนจำหน่ายเพียงครั้งเดียว โดยสินค้าใช้วิทยาการล้ำสมัยจากคณะที่ปรึกษาของบริษัท ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆในระดับสากล ทำให้สินค้าทุกรายการสั่งซื้อมีคุณประโยชน์ วิธีที่รวดเร็วที่สุดในการรับผลตอบแทน คุณสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาขายส่ง และขายสินค้าในราคาขายปลีก ซึ่งคุณจะได้ส่วนต่างกำไร สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการขายทุกครั้งนะคะ จำเป็นที่จะต้องสมัครสมาชิกแบบ Associate ขึ้นไป หรือว่าเปิดบิลขั้นต่ำค่ะ และภาพประกอบนี้จะทำให้คุณเห็นภาพมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในลำดับถัดไปค่ะ ทางบริษัทได้ออกแบบชุดเบสิก เจ็ดพัน กว่าบาท ไปจนกระทั่งแพ็กเกจที่ดีที่สุด คือ วี ไอ พี เรียกว่าชุด Ambassador สี่หมื่น กว่าบาทค่ะ เมื่อแนะนำนักธุรกิจรายใหม่ๆ ซึ่งมาเปิดบิลในแบบ Distributor เช่นกัน คุณจะได้รับโบนัสคือ Retail Sale Bonus ค่าแนะนำของคุณ ซึ่งจะได้รับเพียงครั้งแรกและครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ เป็นเพียงการเสนอขายสินค้าและได้กำไรเพียงแค่ครั้งเดียวต่อมาแอนจะแนะนำวิธีการสร้างผลตอบแทนในระยะยาว นั่นก็คือการสร้างทีมนักธุรกิจ หรือทีมตัวแทนจำหน่ายเพิ่มของคุณนั่นเองค่ะ เพื่อทำการขยายแบบสร้างตัวแทนจำนวนมากๆ นั่นก็มีชื่อที่เรียกว่า ทีมคอมมิชชั่น และ Matching Bonus วิธีการก็คือแชร์เรื่องราวสินค้าและโอกาสทางธุรกิจเหมือนกันเช่นนี้โดยมี mobile application และโปรโมทผ่านสื่อโซเชียลมีเดียหรือการแนะนำแบบปากต่อปากก็ได้ค่ะ ซึ่งเมื่อคุณได้มีโอกาสเข้าอบรมทำให้คุณมีความรู้ก็สร้างโอกาสได้ง่ายขึ้นค่ะ และนี่คือแนวทางที่จะทำให้คุณได้รับความคุ้มค่ามากที่สุด ยุติธรรมมากที่สุด สะดวกที่สุด เชื่อว่าผู้ที่เคยผ่านระบบการขาย จะเข้าใจความแตกต่างจากภาพประกอบนี้ค่ะ บริษัทเจอเนสให้เราเป็นผู้ขับเคลื่อนสินค้าไปยังผู้บริโภคแทนค่ะ หรือพูดง่ายๆ นำต้นทุนสูงๆของการทำโฆษณา การประชาสัมพันธ์เหล่านั้นมามอบให้กับตัวแทนนักธุรกิจผู้ทำการตลาดแทนบริษัทนั่นเองค่ะ ทีนี้ขอทำความเข้าใจเพิ่ม ผลตอบแทนในหัวข้อทีมคอมมิชชั่นค่ะ ในฐานะที่คุณสร้างเครือข่าย distributor พวกเขาจะถูกวางในองค์กรของคุณทางฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย ทุกครั้งที่มีสมาชิกในทีมของคุณขายสินค้า ยอดขายเหล่านั้นจะถูกเข้าไปอยู่ในยอดกลุ่ม จี วี ใช้ในการคำนวณทีมคอมมิชชั่น เมื่อทีมของคุณเติบโต คุณจะได้รับ จี วี จากยอดขายที่พวกเขาสร้างขึ้น เมื่อทีมของคุณฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา มียอดถึง หกร้อย จี วี และอีกฝั่งมียอดถึง สามร้อย จี วี ไม่สนใจว่าฝั่งไหนนะคะ คุณจะได้รับทีมคอมมิชชั่น หรือเรียกอีกอย่างว่า Cycle Bonus จ่ายเป็นรายสัปดาห์ ทุกๆ Cycle Bonus คุณจะได้รับ Cycle Bonus หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท สำหรับผลตอบแทนในข้อนี้นะคะ บริษัทจ่ายสูงสุดถึง เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อสัปดาห์เลยค่ะ และเมื่อคะแนนส่วนเกินล้นออกมาจากวงเงินจ่าย ผลตอบแทนในแต่ละสัปดาห์ บริษัทเก็บทบสะสมในสัปดาห์ถัดมาไม่ล้างคะแนนนะคะ หรือหั่นคะแนนของคุณทิ้งไป ทำให้คุณมีรายรับต่อเนื่องไปตลอดค่ะ ลองดูภาพการขยายที่เติบโตไปอย่างต่อเนื่องสิคะ เมื่อคุณสามารถถ่ายทอดการขายและการสร้างองค์กร ผลตอบแทนในข้อนี้จะส่งตรงถึงบัญชีคุณในทุกๆเจ็ดวันค่ะ มาดูรายรับอีกข้อหนึ่งค่ะ เสมือนค่าลิขสิทธิ์ขยายทีมงานค่ะ ยิ่งคุณสนับสนุนให้ทีมของคุณมีทีม cycle bonus มากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับสัดส่วนที่มากขึ้นเช่นกันค่ะ ระดับแรกที่มีสิทธิ์ได้รับ Matching Bonus คือ Jade Executive ในตำแหน่งนี้คุณมีสิทธิ์ได้รับค่าลิขสิทธิ์ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากทีมคอมมิชชั่นในสายงานแนะนำตรง ยกตัวอย่าง หากคุณแนะนำนาตาลี สเตซี่ คุณจะได้รับส่วนแบ่งสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากทีมคอมมิชชั่นของเขาเหล่านั้นเช่นกัน หากคุณขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆ คุณมีสิทธิ์ได้รับ Matching Bonus มากถึง เจ็ด ชั้น เพื่อให้มีสิทธิ์ได้รับ Matching Bonus ตามระดับ ผลตอบแทนนี้จะโอนเข้าบัญชีในธนาคารทุกๆ เจ็ด วันเลยค่ะ มีอีกสองประเด็นคือในส่วนของรางวัลสำหรับผู้นำทางธุรกิจ คุณจะได้รับรางวัลท่องเที่ยว Lifestyle Reward ให้กับคุณที่สามารถพิชิตตำแหน่ง Emerald และ Diamond Director ได้ โดยทางบริษัทจะพาคุณท่องเที่ยวยังสถานที่พักผ่อน อันเป็นที่ใฝ่ฝันของใครหลายคน และประเด็นที่หลายคนเข้ามาเพราะมองเห็นโอกาสที่สุดยอดมากๆก็คือการได้รับหุ้น สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายที่เกิดขึ้นจากทั่วโลกในแต่ละไตรมาส ซึ่งเป็นส่วนที่บริษัทกันไว้ให้กับผู้ที่พัฒนาทีมในตำแหน่ง Diamond Director ขึ้นไป บริษัทเจอเนสมีการขยายตัวแทนเติบโตในทุกๆนาที เมื่อมองส่วนแบ่งทางการตลาดจากยอดขายทั่วโลกในทุกๆประเทศกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศ ในขณะที่คุณไม่จำเป็นต้องมีผู้แทนจำหน่ายในประเทศนั้นๆ ซึ่งโอกาสเช่นนี้คุณจะได้รับโบนัสก้อนโตในทุกๆไตรมาส เมื่อคุณมีตำแหน่ง Diamond Director ขึ้นไป และยังคงสภาพเป็นผู้ที่มีคะแนนใต้ทีมงานอย่างหนาแน่นในสัดส่วนของตัวเอง เมื่อคุณเข้าร่วมและดำรงตำแหน่ง Diamond Director ขึ้นไป ไม่ว่าจะ สาม เดือนหรือว่า ห้า ปี ถ้าคุณพิชิตได้โอกาสเหล่านี้ค่ะ ก็จะเป็นของคุณ เข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์จากทางบริษัท ซึ่งได้มีการเตรียมการแปลภาษาไว้ถึง สามสิบ ภาษา ที่ถูกแปลแล้วครอบคลุมทั่วโลก พร้อมให้คุณเชื่อมโยงเครือข่ายที่ไม่จำกัดแต่เพียงแค่ในประเทศไทยค่ะ เราแตกต่างตรงที่ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องลงทุนเองทางด้านการจัดส่ง ไม่ต้องผลิตสินค้าเอง ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าและยุติธรรม เทรนด์ธุรกิจที่กำลังมาแรง มีการให้การสนับสนุนสุดตัว ทั้งจากบริษัทและผู้ร่วมงานของคุณ มีเครื่องมือทางการตลาด มีเว็บไซต์ส่วนตัวของคุณเอง เตรียมการแปลภาษาต่างๆไว้ถึง สามสิบ ภาษา ได้โอกาสสร้างมิตรภาพอันยาวนานกับครอบครัวเจอเนส ทั้งงานอีเวนต์ งานเฉลิมฉลอง และท่องเที่ยว ขอบคุณที่ติดตามนะคะ พบกันที่ความสำเร็จที่คุณได้สร้างมันขึ้นมาค่ะ